สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน sunzasport Joy Review นะคะ กลับมาอีกแล้วกับไม้รุ่นใหม่นะคะ kumpoo นะคะ รุ่น Power Control นะคะ Challenge 66 นะคะ อันนี้พิเศษสุดๆเลยมาแบบมีซองกันกระแทกด้วย ตัวนี้นะคะ พอเปิดมาปุ๊บก็จะเจอซองกำมะหยี่ แล้วก็เจอไม้ <laughs> เป็นอันนี้ ซึ่งอันนี้คือจริงๆไม้มันอยู่ในซองนะคะ จอยแกะออกมาให้ดูแล้วเนาะ เพราะว่าถือกล้องด้วยเนาะ มือเดียวไม่ถนัดก็เลยเอามาวางไว้แล้ว จากที่เห็นเนาะ สีดำชมพู มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ นี่หัวนะคะ หัวไม้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ Power Control นะคะ Upgrade Challenge 66 kumpoo ตัวสเปคนะ มาดูสเปคกัน นี่นะคะ น้ำหนักนะคะ 82 กรัมบวกลบ2นะคะ ก้านหัวหนักนะคะ ก้านก็อ่อนกลางๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้ 4U นะ สีดำด้านสวยมากเลย นี่นะคะ เป็นด้าม kumpoo นะคะ ปรึบสวยงาม ตัวนี้นะคะ แบบนี้มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีที่ 2 นะคะ วันนี้ก็สวยอ่ะ ตรึบเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงด้านนะ เป็นนี้นะ เห็นชัดไหม ม่วงด้านนะ ตัดสีส้มนะคะ นะ เป็นแบบนี้ อุ้ยสวยงามมาก สีม่วงเนี่ยพอเจอไฟนะคะ ตีในคอร์ดเนาะ เด่นมาแต่ไกลเลย คนที่ถือไม้สีม่วงๆนั่นไง นะคะ สเปคเหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่ง ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายมาทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีสุดท้ายก็คือ สีเทาส้มนะคะ โอ้โห เห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้นะคะ มีความมัวนิดนึงเนาะ มาแล้วมาแล้ว โฟกัสได้แล้วนะคะ Challenge 66 นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมาก ใครชอบสีไหนนะ ต้องรีบจัดเลยนะคะ ใครที่ลังเลนะคะ รีบตัดสินใจเลย เดี๋ยวสีที่เล็งไว้จะหมดไปก่อนนะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษสุดๆ ลด 50% นะคะ จาก 2,980 เหลือ 1,490 บาทเท่านั้นเอง สนใจรีบสั่งซื้อมาเลยนะ ช้าหมดไม่ทันไม่รู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ